สวัสดีครับเพื่อนๆชาวกุหลาบทุกท่านกลับมาเจอกันอีกแล้วไม่ได้เจอกันนะรู้สึกจะ ครึ่งปี หรือปีหนึ่งเห็นจะได้นะครับ ที่บ้านมีความเปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยกุหลาบโซนเนี้ยครับกุหลาบ อ่าโซนลูกเมียน้อยแล้วก็โซนหลังบ้านดูสิครับไม่เหลือแล้วเราโดนยึดพื้นที่คืนหมดแล้วนะครับแต่ก็ยังมีตั้งอยู่รอช่างเข้านะครับ อ่าอันนี้จะเป็นยิปโปเกล นี่ อ่าพอมีการเทคานพอมีการงานก่อสร้างปุ๊บ โดนรื้อขึ้นมานี่ ต้นพวกนี้จะโดนขุดขึ้นมาหมดเลยนะครับนี่อันนี้เป็นช่วยเอมานูเอลไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับนี่ แล้วก็นี่ อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนี่ครับอ่ามีสัญญาณชีพอยู่นะฮะนี่อันนี้ก็เหมือนกันโดนขุดขึ้นมานะครับอันนี้เป็นเอนเซนมาริเนอร์จำได้นะครับ นี่ ไม่เหลือแล้วนะครับโซนหลังบ้าน แล้วก็โซนลูกเมียน้อยที่อยู่ตรงนี้ <laughs> ถ้าช่างเข้าก็คงจะได้ ย้ายไอ้พวกนี้ไปประมาณสิบต้นย้ายไปหาที่ปลูกใหม่นะครับหาที่ตั้งใหม่ไม่ใช่ที่ปลูก ทาดา สำหรับคนที่คิดถึงกันนะครับนี่อันนี้คือกุหลาบ อัปเดตล่าสุดของที่สวนเลย นะครับกุหลาบหน้าหนาว คือช่วงหน้าฝนที่แล้วครับเราไม่ค่อยได้ดูแลเพราะว่า ด้วยภารกิจหลายๆอย่างนะฮะ วันนี้คิดถึงกันก็เลยมาทำคลิปให้ดูแล้วกุหลาบก็เริ่มออกแล้วนะครับ นี่อันนี้เป็นคุณปู่ ดาบี้ นี่ คุณปู่ดาบี้นะครับ โดนเลี้ยงในกระถาง เอาลงดินแล้วก็ขุดจากดินขึ้นมาใส่กระถางอีกเพราะว่าโดนยึดพื้นที่คืนนะครับ อันนี้เป็นโซเฟียโรซ่า และก็อันนี้เป็นอะไรเนี่ย มูแรงเดลากาเลต ก็คือตอนนี้ช่างเข้าหน้างานครับ เราไม่รู้ว่าช่างเข้าแล้วทีนี้เขาก็ขุดต้นไม้เราทิ้งเกือบหมดเลยกลับมาบ้านน้ำตาแทบไหล นี่เราก็เลยซื้อใหม่ไม่เป็นไร นะครับอันนี้เป็นบ้านของน้อง อันนี้เป็นโอ๊บนะครับ นี่ ตัวนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ใบเหลืองนะครับ เดี๋ยวจะหาวิธีแก้ไข แต่ใบก็สวย อันนี้คือสภาพโดยรวมเรามีกิ่งกระดงของเอ่อ ชาวเลนเน่แม็กอินทอช นี่ กำลังมานะครับ ดอกฟูเต็มต้นสวยหอมนะครับอันนี้เป็นพิโรเอตอันนี้เป็นฟอร์มที่เลี้ยงเอง นะครับสวยมากกุหลาบช่วงนี้สวยมากไม่ว่าส่วนไหนก็สวยหมดนะครับนี่ที่ถ่ายให้ดูวันนี้เพราะว่ากลัวว่าไอ้ดอกพวกนี้จะโรยไปซะก่อนนี่ คนสวยไม่รู้อะชื่ออะไรนี่ ดอกเต็มต้นเลยนะครับ อันนี้เป็น Heaven on Earth สวรรค์บนดินแต่ดอกก็ ฟอร์มดอกไม่ได้สวยมากแต่ก็ก็ก็พอดูได้นี่อันนี้คือฝั่ง ซ้ายของบ้าน นะครับ เรามาดูโซนฝั่งขวากันบ้างสำหรับคนที่คิดถึงกันนี่ ตัวพีคอยู่นี่เป็น Esprit de Paris Esprit de Paris นั่นแหละฮะ นะสวยอันนี้มาโซลายอดสวยมากนะครับ เดี๋ยวรอบานรอบานน่าจะบานช่วงเดือนกุมภา นะครับ อันนี้ก็เป็น Pink Summer Snow แล้ว pink ยังไงก็ไม่รู้มันก็มีความ pink อยู่นะครับ นี่ กุหลาบเนี่ยจะสังเกตว่าช่วงนี้สวยมากใบสวยมากเพราะพ่นยาพ่นปุ๋ยไปนะครับแล้วอากาศก็ดีด้วย แล้วที่โชคดีก็คือ เราไปได้แพทออสตินมา สองต้น ได้ราคาไม่ถึงร้อยนะครับเจ็ดสิบแปดสิบ นี่ อ่าได้มาจากสวนคุณใบไทยใหญ่แล้วก็ช่วงนี้จะช็อปกุหลาบสองล้านนะครับ ปานีเราจางแล้วก็ใบไทยใหญ่ ถ้ามีโอกาสจะแปะร้านไว้ให้นี่สวยทั้งนั้นเลยอันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับสวยมาก นี่ โรบินตายแล้วตายอีกแล้วก็ซื้อใหม่นะครับไม่เป็นไรอันนี้เป็นเหรียญนะครับ นี่ อันนี้เป็นเอ่ออะไรก็ไม่รู้ อ๋อเป็นมงมอด นี่ สวยเลยอันนี้คือสภาพสวนโดยรวมนะครับ นี่เหลืออยู่แค่นี้กุหลาบเหลือประมาณร้อยต้นนะครับจากแต่ก่อนเยอะมาก เกือบสามร้อย นู่นเดี๋ยวจะมาอัปเดตสวนให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับมงมาดใบใหญ่เท่ามือเลยสวยด้วยนะครับ อ่าอันนี้เป็น ฟาโกนาดนะครับอันนี้เป็นฟาโกนาดนะใบสวยเลย อันนี้เป็นอะไรอ่ะจำไม่ได้คนสวย เอ๊ะใครใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับอันนี้คือใครน้องคือใครใครคือน้อง นะครับ นี่ อันนี้เป็นนาฮิม่าหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับแต่ว่ามียอดแห่งความหวังเยอะเลยนะครับยอดแดงๆขึ้นเต็มเลยแล้วก็พ่นยารักษาไว้ นี่ครับอันนี้เป็น อันนี้เป็นคุณปู่ เรดิโอไทม์ที่ขุดมาจากสวนหลังบ้าน ไม่ตาไม่ตุยนะครับไม่ตุย นี่อันนี้เป็น ซี พี เอ็ม แล้วก็มีซุ้มทองคำอยู่ตรงนี้ ซี พี เอ็ม เนี่ยไม่ได้ตัดไม่ได้แต่งเลยนะครับโดน แมลงศัตรูพืชเนี่ยเข้าทำร้ายด้วยรู้สึกจะเป็นไรแดง นี่อันนี้คือสภาพสวนโดยรวมนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตให้ดูกันอีกทีตอนที่ดอกบาน นี่ชาลัว น้องจะกลับดาวหลายรอบแล้วนะครับอันนี้เป็นอีฟลินไม้โปรด นี่ตัดแต่งไปแล้วก็ได้ยอดใหม่มาประมาณหนึ่งร้อยยอดนี่ดูสิครับอีฟลินสวยมาก เดี๋ยวจะเก็บยอดไว้รักษายอดไว้ให้ดีๆอ่ะเดี๋ยววันนี้ก็เจอกันแค่นี้ก่อนเดี๋ยว มีโอกาสค่อยมาเจอกันอีกนะครับ จะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเพราะกุหลาบช่วงนี้สวยถ่ายสนุกครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย